พอสมบูรณ์ละ เดี๋ยวผมจะลองแกะพิสูจน์ครับ ว่าได้นี่ครับที่ห่อไว้นี่ ค่อนข้างจะสวยละเนี่ยการห่อนี่เขาต้องเด็ดตูนมาออกก่อนที่ผมว่านี่เกี้ย แล้วผลยาทิ้งไว้เนาะเนาะมันไม่ใช่ว่าไอ้ อันนี้มดหรอก ปลอดสารพิษนะครับก็ต้องมีห้อง ครับลองกินสดๆเลย อืม กรอบ หวาน รสชาติของเรากินดูส่วนผมถ้าขายได้รีบรสแล้วรับรอง ไม่ผิดหวังครับ อืม เม็ดมันน้อยครับนี่นะ ลูกนิ่งก็ประมาณนัก สามถึงสี่กิโลครับลูกนี่นะ ลูกหนึ่งกี่คนจะอิ่มเลยครับนี่นะ อร่อยครับที่ใจครับ สวัสดีครับวันนี้ช่องครัวในฟาร์มของผมนะครับจะพามาดูฟาร์มของผมครับว่าฟาร์มของผมตอนเนี้ยมีอย่างห้องปูอย่างห้องเลี้ยงอย่างห้องนะครับอันนี้ชื่อฟาร์มของผมก่อนนี่ครับ ปูซานิสาฟาร์มเป็นชื่อลูกสาวครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมมีอย่างห้องในฟาร์มผมครับมาดูเลยครับ นี่ครับเริ่มแรกเลยมะม่วง นี่ปลูกได้ประมาณสองปี นี่ครับเหลื่อมดอกแล้วครับนี่ครับอันนี้นะ เลย ตามมา อันนี้เป็นฝรั่งครับ ตรงนี้กันนะครับไม่ได้เด็ดทิ้งจริงๆเขาต้องเด็ดก่อน เด็ดออกคือก่อนห่อคือลูกมันประมาณสัก หัวมือครับตีลูกมันสวยๆอันนี้ถือว่าไม่ได้สวยเนี่ยเขาเขาจะห่อนี่แก้ไปได้แล้วครับตัวนี้ อันนี้เป็นกิมจู แต่สองต้นนี่จะเป็น หงเปาซื้อหงเปาซื้อเป็นฝรั่งไส้แดงครับ นี่สองต้นนี้ อร่อยครับนี่นะ ต้นนี้ อ่าครับ นี่เอามะพร้าวครับมะพร้าว มะพร้าวนี่ก็ได้ประมาณปีครึ่งครับนี่ครับมะพร้าว นี่มะนาวครับ มะนาวในท่อ นี่อยู่ใกล้ ถนนนิดหน่อย ถนนนี่ก็จะต้องไอ้ มันใกล้ถนนน้อมเนาะฟาร์มผมก็จะได้ยินเสียงรถอย่างค่อนข้างจะชัดหน่อยนี่นะครับนี่มะนาว มะนาวล้านเม็ดมันจะไล่เม็ดนะครับ นี่นะมันกลายพันธุ์แล้วครับตัวนี้นะ มะนาว มะพร้าวมันก็มีใหญ่ห้องสูงห้องนี้ครับอันนี้ผมไม่ได้พ่นยามาครับเพี้ยลงเลยนี่ เนี่ยเพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้พ่นยาเนี่ยครับนี่เขาต้องพ่นยาถ้าเผาทิ้งแล้วครับนี่นะ อันนี้เป็นโกรังผึ้งของผม ปีหนึ่งมันก็จะเข้ามาอยู่ครับแล้วแต่ว่ามันจะมาอยู่ช่วงไหนแต่ตอนนี้มันออกไปละ เฮ้ย นี่ นี่ครับ นี่เทลูตีปอสมบูรณ์ละ เดี๋ยวผมจะลองแกะพิสูจน์ครับ ว่าได้นี่ครับตีห่อไว้นี่ ค่อนข้างจะสวยละเนี่ยการห่อนี่เขาต้องเด็ดตูนมาออกก่อนที่ผมว่าในเกี้ย แล้วผลยาทิ้งไว้เนาะเนาะมันไม่ใช่ว่าไอ้ อันนี้มดหรอก ปลอดสารพิษนะครับก็ต้องมีห้อง ครับลองกินสดๆเลย อืม กรอบ หวาน รสชาติของเรากินมันดูส่วนผมถ้าขายได้รีบแล้วรับรอง ไม่ผิดหวังครับ อืม เม็ดมันน้อยครับนี่นะ ลูกนิ่งก็ประมาณนัก สามถึงสี่กิโลครับลูกนี่นะ ลูกนิ่งกี่คนเดียวนี่อิ่มเลยครับนี่นะ อร่อยครับที่ใจครับ อืม ครับเดี๋ยวเราไปดูซาป่าผมครับ ไปตามนะครับ นี่ครับซาป่าผมครับนี่จะเป็นส่วนใหญ่เป็นปลานิ้นครับที่ผมเลี้ยงอยู่มีปลานิ้นปลาใน มีปลาดุกที่ข้ามจากบ่อแถมบ่อหนึ่งมาตัวครับนี่ครับนี่ก็เลี้ยงในประมาณสัก หกเจ็ดเดือนครับนี่นะ หกเจ็ดเดือน ประมาณนี้มีปลาแหลดตัวนี่นะจะเป็นปลารวมครับ ตัวนี้นะ ก็ปล่อยอยู่ประมาณสักสามสี่พันตัวอยู่นี่ครับข้างหลังซ้ายนี่ก็เป็นถนนครับนี่ครับเป็นดอกเหลืองนี่เป็นดอกเหลืองอินเดียครับหรือบ้านผมที่ห้องว่าดอกกาสลองนี่นะครับเป็นดอกเหลืองนี่นี่ครับ ไปเดี๋ยวไปดู นี่ครับที่ผมปลูกนี่ ยางเง่ง นี่ครับนี่เป็นสวนกระท่อมของผมซึ่งปลูกได้ประมาณสักสองสามอาทิตย์ละนี่อากาศมันปรับเปลี่ยนเยอะบางต้นก็ ก็ค่อนข้างที่จะเหี่ยวเฉาพองบางต้นก็จะ ค่อนข้างที่จะติดละเริ่มเป็นละนี่นะ ต้องใช้เวลาอยู่ครับเดี๋ยวนี่นะ ครับนี่มาดูเล่าไก่ผมครับอันนี้ไก่ที่ผมเลี้ยงไปเป็นไก่สามสายพันธุ์ นี่ครับ นี่ผมก็ไว้ประมาณสัก ห้าร้อยตัวครับนี่ครับเลี้ยงได้ประมาณสักสองอาทิตย์นี่ครับ โตไว้ครับสามสายพันธุ์ นี่ครับไอ อ่ะ ตอนนั้นที่ผมปลูกก็จะมีต้นสะเดา แล้วก็ต้นไอ้ ลิ้นฟ้าครับนี่นะก็จะมีอยู่นี่ ไปเดี๋ยว อันนี้เป็นไก่ที่สามสายเหมือนกันครับนี่ก็โตละอันนี้ที่ผมไว้กินไว้อย่างครับนี่นะ นี่ก็ประมาณสักสามสี่เดือนขึ้นไปแล้วครับนี่นะ ไว้ขายตัวไว้กินตัวเอาเนาะ อ่ะประมาณนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะปิดประตูครับเพราะว่าผมเลี้ยงหมาแล้วจะหมามันจะเข้ามา นี่ก็จะมีที่ผมเลี้ยงไว้ก็จะมีหมู ปลาแล้วก็มีเป็ดครับนี่นะ มีไก่ไข่ นี่ครับไก่ไข่ของผมอยู่นี่โอ้ยไม่ได้เปิดดูครับ ไก่ไข่ ก็เปิดเข้าไปเก็บครับเก็บทุกวันนี่ไก่ไข่เดี๋ยวผมเลี้ยงไว้ ครับผมเลี้ยงไว้สองรอบประมาณเจ็ดแปดสิบตัวครับมีเรานี่ครับพี่ ไก่ไข่อ๋อนี่ครับไก่ไข่ นี่ครับผมจะกันไว้กัน มากันอะไรยัง ก็คือใจตะไคร้ไปกันไว้ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นเป็ดเหมือนกันครับเป็ดก็จะอยู่นี่ก็เดี๋ยวเขาจะให้อาหารมานี่แต่นี่มันจะลงน้ำหมดละ นี่ครับเป็ดนี่ก็ประมาณสักหกเจ็ดสิบตัวครับเดี๋ยวมีเป็ดเทศตัวนี้นี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเป็ดล้มนะครับ คอกนี่จะเป็น คอกหมูครับ ผมหมูนี่ผมเรียกหมูดำพ่อหมูขาวช่วงนี้โรคมันเยอะครับ นี่นะหมูขาวเลี้ยงมาแล้วเป็นโรคอย่างนักเออเกษตรกรที่เลี้ยงค่อนข้างที่จะ ขาดทุนมาได้กับไรครับเนาะอาหารหมูอย่างอาหารสัตว์กับแป้งนี่ครับอันนี้ก็จะเป็น หมูหมูเป็นหมูดำที่ผมเรียกครับนี่นะเอาไว้กินเอาไว้อย่างเนาะเนาะ นี่ นี่ผมเรียกนี่กัน โอ้ น้ำไหลอยู่นี่อันนี้จะเป็นบ่อ ปลาอย่างบ่อนี่อันนี้จะเป็นที่ผมเรียกจะเป็นปลาสเด็จเนาะเนาะหรือปลาหมอเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วรอดูว่าผมเปลี่ยนหน้ามันอ่ะตัวมันจะใหญ่ก็ผมก็เลี้ยงไว้ประมาณสักเกือบปีเหมือนกันแล้วครับนี่นะเดี๋ยวรอดูครับ นี่ครับนี่ครับนี่แห้งเรียบร้อยแล้วครับนี่ผมเปลี่ยนหน้าปลาน่ะนี่คือครับนี่คือปลาหมอหรือปลาสเด็จครับ ก็ประมาณสักสองสามตัวสี่ตัวโลครับอ๋อพี่เอาตัวยังไงตั้งใส่ไป เอ่อเดี๋ยวผมจะเอาไปเผาครับนี่โอ้ยอันนี้ตะภาพอะเห็นไหม นี่ครับนี่นี่ดูตะภาพนี่ผมเลี้ยงมาซื้อมาเมื่อกี้ตัวแล้วครับนี่ครับนี่ตะภาพเลี้ยงกับปลาเสด็จนี่
อยู่ในบล็อกก็มี
ครับนี่อยู่ในหูบอกให้ก็มี ปลาตัวนี้เขาจะเอาปลาปลาหมอนี่ครับไป ไปปิ้งครับเอาตัวยังไงครับตัวยังไงมาเอาที่มันไข่ก็นั่น ไข่บ่ไข่บ่หัวเรานี่ช่วงนี้มันเป็นหน้าไข่ไปนะครับ ตัวยังไงตัวยังไง นี่นี่นะนี่นะ
นี่นี่นี่มันจะใคร
สักสี่ห้าหกตัวละสี่ห้าตัวตัวนี้ตัวนี้
นี่
นี่นี่ตัวนี้เนี่ย เออ พอละพอละอีตัวละ อันนี้ก็เลี้ยงอยู่หลายแล้วครับแต่ผมเอาออกตัวให้กินตัวเนาะ เออบ้างตัวนี่ครับ นี่เทียบกับฝ่ามือของผมโอ้ก็ สามสี่นิ้วครับ เอาตัวมั่มตัวแล้ว ครับ โอ้นี่ อะไรเด้อ แกงใส่ผักบุ้งเอ้ย อ่าสไตล์ผักบุ้งอ่ะครับเดี๋ยวไป ดูกันครับดูกันย่างปลาเผากัน
แตกแตกเลยไหนตัวนี้
ครับอันนี้ปลาเขาสู้แล้วครับแม่ไม่ละพอดีเกลือใส่ปลาไหลครับนี่นะอ่ะเราเดี๋ยวลองพอเดี๋ยวมาละพี่ ใครบอกใครผมบอกใครกับมันนั่นนี่นี่นะ เนาะ นี่ครับเอาขีบหลังหมอก่อนฮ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 อน อ่า เราก็ลอกออกนี่ครับอี อืม ครับ ลองดูไข่เหรอโอ้ไปเออเออเอออ๋อนี่ครับไข่ อะไรอย่าลืมจอไข่นี่นะ ก็พอได้อยู่ กินอย่างเดียวบัดท่าก็เอามากันนั่นแหละมาเนาะ อืม ใช่หน่อย เฮ้ยเฮ้ย อ่ะนี่ครับ ไข่ปลาเนี่ยมันจะมัน มันออก หวานหวานมันมันครับเนื้อมันจะเป็นหวาน เป็นปลาเรียกเนาะหวานมันมันของปลามันจะเยอะ นี่ กินกับเกลือหน่อย อ่ะมันเนาะ มันปลาเรียกมันมันครับมันเหมือนปลาธรรมชาติปลาธรรมชาติมันจะแห้งนะนี่นะ
ถ้ามืออาหารก็ซ้ำจะผอม
อืม โลหนึ่งตามท้องตลาดก็ประมาณโลร้อยห้าสิบเนาะป่ะอันนี้นะปลาไส้ขนาดนี้นะครับประมาณนี้ สามสี่ตัวโลนี่นะ ยังไงก็ผมขอฝากคลิปนี้ไปเลยครับ คลิปแนะนำของในฟาร์มว่าฟาร์มผมมีอย่างพ้อง นะครับจบโดยเมนูบ้านๆที่ หาไม่ได้ง่ายๆนะครับนี่นะ ของไอ้ ปลา หมอเผาเกลือนี่นะครับมาโบกละเอาหน่อย นี่ใคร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 โอ้มตัดแล้วไปเลย นี่ครับนี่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  นี่ครับ อ่าเราโหดเลยครับ โหดแล้วก็กินฮีทกันเลย อืม อืม เออเออ ไม่ได้กินพังตายเนื้อมเลย ยังไงนะคลิปนี้ขอฝากเพียงแค่นี้ครับยังไงติดตามคลิปหน้าครับว่าเจอกันกับเมนูอย่างนี้จะไปที่ไหนทำอะไรครับในคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ตัวนี้มีใคร